สวัสดีครับพี่น้อง ALCC ทุกท่านและพี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้มาพบผมอาจารย์โอนะครับอยากจะมาแบ่งปันหนุนใจและเตือนสติพี่น้องหลายๆคนนะครับจากสิ่งที่พระเจ้าทรงเร้าใจผมจากสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิด ตาให้เข้าใจถึงความสำคัญถึงบางสิ่งบางอย่างที่คริสเตียนหลายคนนั้นละเลยเนื่องในเทศกาลวันอีสเตอร์และวันศุกร์ประเสริฐพี่น้องครับ หลายครั้งที่เรามักจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือเปรียบเสมือนเทศกาลวันเฉลิมฉลองวันมาบังเกิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าเรามีการจัดเตรียมสถานที่อย่างสวยงามเรามีการเฉลิมฉลองเรามีการร้องเพลงชื่นชมยินดีอย่างมากมายเพราะทำไมครับโลกนี้บอกว่ามันใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยหลายคนก็บอกว่าเฉลิมฉลองจัดอย่างเต็มที่กินเลี้ยงสนุกสนานอย่างมากมายแต่หลายคนที่เป็นคริสเตียนได้ละเลยเทศกาลวันศุกร์ประเสริฐไม่เข้าใจด้วยและไม่เข้าใจความหมายของวันอีสเตอร์ซึ่งเป็นเทศกาลเนี่ยที่เป็นเทศกาลเกี่ยวเนื่องกันวันศุกร์ประเสริฐคือวันที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงทำไมครับถูกตรึงบนไม้กางเขนวันอีสเตอร์คือวันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายหลายคนละเลยเพราะทำไมครับเรากลับถูกโลกนี้กลืนบอกกับทำไมครับอย่าพูดถึงเรื่องราวของคนตายมันเป็นเรื่องราวของอัปมงคลมันเป็นเรื่องราวของความไม่น่าชื่นชมยินดีมันเป็นเรื่องราวของทำไมครับไม่สิ่งที่จะเอาไม่ควรมาพูดไม่ควรมาสรรเสริญมันควรเป็นความเศร้ามันควรจะเก็บไว้เงียบๆมันควรจะไม่ต้องพูดเยอะๆพี่น้อง ผิดมหันต์ครับ สิ่งที่พระเจ้าเร้าใจผมและสะกิดใจผมแล้วก็ให้ผมเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างในพระวจนะของพระเจ้าผมอยากจะท้าทายหัวใจสำคัญของ ข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ตายเพื่อไถ่บาปฉัน ตายเพื่อไถ่บาปฉันครึ่งหนึ่งของข่าวประเสริฐนั้นอยู่ในช่วงของเทศกาลวันศุกร์ประเสริฐและวันอีสเตอร์ตายเพื่อไถ่บาปฉันและพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและทำไมเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนละเลยความสำคัญเรากลับไม่มีการเฉลิมฉลองเรากลับไม่มีการตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามเรากลับไม่มีการใส่ใจในเทศกาลวันศุกร์ประเสริฐและวันอีสเตอร์คริสตจักรหลายที่พี่น้องคริสเตียนหลายคน ทำไมครับละเลยวันเหล่านี้ซึ่งถ้าเราอ่านในพระวจนะของพระเจ้า มีบางสิ่งบางอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงบัญชาไว้และพระองค์ทรงให้ความสำคัญในสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำเป็นอย่างยิ่ง คริสเตียนต้องกลับใจครับผมเองก็กลับใจเมื่อผมเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เข้าใจหัวใจขององค์พระเยซูคริสต์ตอนนี้ว่าพระองค์ต้องการให้เราคิดยังไง รู้สึกยังไงกับสิ่งที่พระองค์จะทำพี่น้องเดี๋ยวเรามาลองอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันผมอยากให้พี่น้องดูผมไม่ได้พูดไปเรื่อยพระวจนะของพระเจ้าบอกถ้าเราอ่านดีๆลูกาบทที่22พี่น้องครับข้อ7พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่าพอถึงวันขนมปังไร้เชื้อเมื่อเขาต้องฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกาพระองค์ทรงใช้เปโตรและยอห์นไปสั่งเขาว่าจงไปจัดเตรียมปัสกาให้เรารับประทานคำสั่งแรกจัดเตรียมพูดพร้อมกันครับจัดเตรียม จัดเตรียมปัสกาให้พวกเรารับประทานพวกเขาทูลถามพระองค์ว่าจะให้พวกข้าพระองค์จัดเตรียมที่ไหน จัดเตรียมที่ไหน พระเยซูบอกยังไงครับพระองค์ตรัสตอบเขาว่านี่แน่เมื่อเข้าไปในกรุงแล้วจะมีชายคนหนึ่งทูลหม้อน้ำมาพบคนนั้นจะเข้าไปในบ้านไหนก็จงตามเข้าไปในบ้านนั้นและจงพูดกับเจ้าของบ้านว่าพระอาจารย์ให้ท่านถามว่าห้องที่เราจะรับประทานปัสกากับพวกสาวกของเรานั้นอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง เจ้าของบ้านจะชี้ให้เห็นห้องใหญ่ ห้องใหญ่พี่น้องพูดร่วมกันห้องใหญ่ ห้องใหญ่ชั้นบนที่ตกแต่งไว้แล้วพูดพร้อมกันครับตกแต่งไว้แล้ว และเกิดอะไรขึ้นครับ ที่นั่นแหละจงจัดเตรียมไว้เถิดพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์บอกเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของเทศกาลปัสกาเทศกาลปัสกาคือเทศกาลแห่งการปลดปล่อยของชนชาติยิวที่ถูกปล่อยออกจากการเป็นทาสสู่การเป็นไทออกจากอียิปต์สู่ดินแดนพระสัญญาเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเป็นเทศกาลแห่งการระลึกถึงอิสระเสรีภาพที่พระเจ้าได้ปลดปล่อยให้แก่ชีวิตของเขาผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูดังนั้นพี่น้องหลายคนไม่อยากจัดเทศกาลวันศุกร์ประเสริฐวันอีสเตอร์เพราะเขาไม่อยากพูดถึงคนตายเขาไม่อยากพูดถึงเลือดแต่ความหมายของคริสเตียนเรากำลังพูดถึงอิสระเสรีภาพที่เราผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์อย่าไปกลัวอย่าไปอายจัดให้มันยิ่งใหญ่พี่น้องจัดให้มันถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูบอกอย่างชัดเจนห้องที่เราจะรับปัสกาหนึ่งห้องใหญ่เป็นที่ที่มีเกียรติ พี่น้อง เป็นที่ที่มีเกียรติและไม่ใช่ห้องใหญ่ที่ว่างเปล่าเป็นห้องใหญ่ที่ถูกตกแต่งไว้แล้วนั่นเราเห็นความสำคัญว่าองค์พระเยซูคริสต์เองทรงให้ความสำคัญกับวันนี้เทศกาลนี้ที่ระลึกถึงการปลดปล่อย ของพระเจ้าที่ช่วยเหลือชนชาติอิสราเอลดังนั้นในชีวิตคริสเตียนวันที่ดีที่สุดวันที่ดีที่สุดที่เราจะระลึกถึงวันที่พระเจ้าทรงไถ่เราปลดปล่อยเราคือวันศุกร์ประเสริฐเทศกาลวันอีสเตอร์ที่เราจะระลึกถึงการปลดปล่อยขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเฉลิมฉลองกับเหล่าสาวก รับประทานอาหารในห้องที่ตกแต่งอย่างสวยงามนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่าดูหมิ่นวันนี้อย่าดูถูกการจัดงานต่างๆเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราไปจัดวันคริสต์มาสดีครับวันที่พระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์โอ้โหดีครับให้เกียรติกับพระองค์แต่อย่าละเลยวันอีสเตอร์วันศุกร์ประเสริฐจัดให้มันยิ่งใหญ่จัดให้มันสวยงามตกแต่งบ้านของท่านตกแต่งคริสตจักรของท่านตกแต่งชีวิตของท่านด้วยของดีและบอกกับพระเจ้าว่านี่แหละคือวันที่พระเจ้าจะทรงปลดปล่อยเราจากอำนาจของความมืดของความบาปพระองค์มาอยู่กับเราในเทศกาลวันคริสต์มาสที่เราระลึกถึงพระองค์มาบังเกิดอยู่กับมนุษย์และในวันศุกร์ประเสริฐพระองค์ทรงปลดปล่อยเราและพระองค์จะเป็นพระเจ้าในวันอีสเตอร์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายพี่น้องครับตกแต่งชีวิตของท่านให้สวยงามใส่ชุดที่สวยที่สุดแต่งตัวให้ดูดีที่สุดไปนมัสการพระเจ้าเครื่องเสียงอุปกรณ์ตกแต่งสถานที่โบสถ์ทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราอาเมน แต่คริสเตียนหลายคนคุณทำอะไร พี่น้องอย่าหาว่าผมอย่างน้นอย่างนี้ผมเองก็กลับใจนะครับพี่น้องเมื่อพระเจ้าพูดกับผมโอ้พระองค์จะข้าหลายครั้งเราคิดว่าเป็นเทศกาลแต่คำสั่งของพระเยซูชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง พระองค์บอกจงไปพี่น้องครับมันมีหลักศาสนศาสตร์ด้วยนะพี่น้อง พระเยซูทรงรู้ทรงเตรียมการทรงวางแผนพี่น้องพระเจ้าวางแผนไว้เรียบร้อยเพราะอะไรปกติผู้หญิงจะเป็นคนที่เอาน้ำมาทูลหัวแต่วันนั้นเป็นวันที่ผู้ชายเอาน้ำมาทูลหัวนั่นแสดงว่าพระองค์ทรงเห็นเหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้าและพระองค์ทรงทำให้กำหนดไว้แล้วและพระองค์ต้องการอย่างนั้นห้องที่สามารถรับรองเหล่าสาวกของพระองค์ที่ตกแต่งแสดงถึงความชื่นชมยินดีในเทศกาลแห่งการปลดปล่อย ไม่ใช่เทศกาลแห่งความตายแต่เป็นเทศกาลแห่งการปลดปล่อยที่พระองค์จะชำระชีวิตของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ที่ทูตแห่งความตายจะผ่านพ้นไป พี่น้องครับเขาเอาเลือดแกะไปทาวงกบแล้วเอาเลือดพระเยซูมาทาชีวิตประทับที่ชีวิตของเราเรายอมรับพระโลหิตแห่งพระสัญญาของพระองค์ทูตแห่งความตายจะผ่านชีวิตเราไปเราจะรับชีวิตนิรันดร์นั่นคือสิ่งที่สำคัญผมอยากจะท้าทายหนุนใจพี่น้องที่เป็นคริสเตียนนี่คือเทศกาลที่คุณจะพูดถึงความชื่นชมยินดีที่องค์พระเยซูทรงทำเมื่อเราแน่นอนมันจะมีน้ำตาที่เราหลั่งไหลลงมาที่เราระลึกถึงความรักของพระองค์ที่ทำบนไม้กางเขนพี่น้องแต่อย่าละเลยการให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ในเทศกาลเหล่านี้ที่เราจะระลึกถึงการปลดปล่อยขององค์พระเยซูคริสต์ที่มอบให้แก่เรา พี่น้องครับห้องชั้นบนห้องใหญ่ที่เตรียมไว้ตกแต่งอย่างสวยงามพี่น้องครับพระเยซูเป็นผู้บอกว่าไปที่ห้องนั้นเถอะ คุณให้เกียรติกับพระเจ้าไหม เราอย่าไปอายอย่าไปกลัวครับว่าพระเยซูมาตายเพื่อเราพูดถึงความตายไม่อยากพูดไม่อยากไปเชิญชวนคนอื่นมาโบสถ์พูดถึงการตายของพระเยซูไม่ใช่เปลี่ยนใหม่พี่น้องไปพูดถึงเทศกาลแห่งการปลดปล่อยเทศกาลปัสกา Passover หมายความว่าความตายได้ผ่านพ้นไปแล้วเป็นเทศกาลแห่งการปลดปล่อยเราจากอำนาจของความมืดอำนาจของความบาปไปเชิญเข้ามาอธิษฐานไปเชิญเข้ามาวางมือไปเชิญเข้ามารู้จักเรื่องราวของพระเจ้าเป็นเทศกาลแห่งการปลดปล่อยพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญและมากยิ่งไปกว่านั้นอีกพี่น้อง พระเยซูบอกยังไงพี่น้อง พระเยซูบอกอย่างนี้พี่น้องข้อที่14พี่น้อง เมื่อถึงเวลาพระองค์ประทับลงและเสวยพร้อมกับพวกอัครทูตพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ายังไงเรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะรับประทานปัสกานี้กับท่านก่อนที่เราจะต้องทนทุกข์เราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่รับประทานปัสกานี้อีกจนกว่าจะสำเร็จตามความหมายของปัสกานั้นในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์ทรงหยิบถ้วยเมื่อขอบพระคุณแล้วตรัสว่าจงรับถ้วยนี้ไปแบ่งกันดื่มเราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่ดื่มจากผลของเถาองุ่นนี้อีกต่อไปจนกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมาพระองค์ทรงหยิบขนมปังเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหักส่งให้พวกสาวกตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งให้ไว้สำหรับท่านทั้งหลายจงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเราในเทศกาลปัสกา ในเทศกาล Passover พระเยซูรับประทานทำไมครับ ห้องที่ห้องชั้นบนกับเหล่าสาวกและพระองค์ทรงสถาปนาพันธสัญญาใหม่แก่เราทั้งหลายพระโลหิตของพระองค์คือเลือดของลูกแกะ พระกายของพระองค์คืออาหารจากสวรรค์คือมานาจากสวรรค์และพระองค์บอกว่าจงทำอย่างนี้ในเทศกาลนี้เพื่อระลึกถึงสิ่งที่เราจะทำเพื่อเจ้า เป็นคำสั่งที่เราจะอยู่รวมกันและระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำเพื่อเรามันไม่ใช่ option มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำแต่มันคือสิ่งที่เราจะต้องทำในเทศกาลเหล่านี้เพื่อระลึกถึงการปลดปล่อยการช่วยกู้ของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อชีวิตของเราพี่น้องครับ วันศุกร์ประเสริฐท่านกินเหล้าอยู่ไหมครับ ไปเที่ยวอเลืองตึงชิงตึงชิงกับเพื่อนอยู่ไหมครับ เทศกาลนี้ฉวยโอกาสพี่น้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้าในคริสตจักร เทศกาลนี้ฉวยโอกาสในการที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่รักเราเป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์ทุกคนเป็นเทศกาลแห่งการปลดปล่อยพี่น้องหลายคนไม่กล้าพูดเพราะอายหลายคนละเลยเพราะคิดว่าโอ้พระเยซูตายใครจะมาพูดถึงวันตายของพระเยซูไม่ครับมันคือเทศกาลแห่งการปลดปล่อยเป็นเทศกาลแห่งความหวังเป็นเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีคริสตจักรคริสเตียนต้องให้ความสำคัญ ถ้าวันนี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปแล้วพี่น้องจะฟังตอนไหนถ้าวันนี้พี่น้องได้ดูคลิปนี้แล้วแล้วมันตรงกับวันศุกร์ประเสริฐพอดีพี่น้องครับพี่น้องทำอย่างนี้พี่น้องถ้าโบสถ์พี่น้องไม่จัดไม่เป็นไรพี่น้องไปที่บ้าน ไปอ่านพระวจนะของพระเจ้า ไปอ่านพระวจนะของพระเจ้านมัสการในครอบครัวนมัสการในครอบครัวระลึกถึงและขอบพระคุณพระเจ้าเฉลิมฉลองกับครอบครัว พี่น้องอย่าไปเฉลิมฉลองทำไมครับในทางโลกเฉลิมฉลองกับครอบครัวในเรื่องราวความรักความรอดของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันถ้าคุณมีเพื่อนคริสตจักรคุณไม่จัดคุณมีเพื่อน คุณโทรศัพท์บอกเพื่อนมารวมตัวกันอธิษฐานสรรเสริญร้องเพลงขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จะทรงตายเพื่อฉันแน่นอนเรามีความเสียใจเรามีน้ำตาแต่บนน้ำตาเหล่านั้นจะเป็นน้ำตาแห่งความชื่นชมยินดีเพราะพระเยซูไม่ได้ตายวันนี้เพื่อเราพี่น้องพระองค์ตายเพื่อเราในอดีตที่ผ่านมาแล้วและวันนี้เราระลึกถึงและเราจะมีความชื่นชมยินดีอาเมน พี่น้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะท้าทายหนุนใจ ไม่รู้จะสอนหรือเทศพี่น้องแต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่าอย่าละเลยเทศกาลนี้โลกบอกว่าไม่อยากพูดถึงคนตายอย่าให้อิทธิพลของโลกนั้นส่งต่อทำไมครับหลักข้อเชื่อของคริสเตียนอย่าให้อิทธิพลของโลกบอกโอ๊ยงานวันตายต้องใส่สีดำไม่อยากพูดนะโอ๊ยอย่าไปจัดมันยิ่งใหญ่มันต้องมืดมืดทึมทึมไม่พี่น้องห้องที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามอย่างดีที่สุดด้วยความชื่นชมยินดีรู้ไหมเทศกาลพาสโอเวอร์ของอิสราเอลเขาแต่งตัวชุดพร้อมในการเดินทางออกจากแผ่นดินอียิปต์พระเจ้าบัญชาให้ชนชาติอิสราเอลแต่งตัวให้พร้อมที่จะออกเดินทางพี่น้องครับ เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านทางเทศกาลนี้มันคือเทศกาลแห่งการปลดปล่อยพี่น้อง เทศกาล ก็เป็นเพียงแค่เทศกาล แต่สิ่งที่สำคัญหัวใจคือความหมายของเทศกาลเหล่านั้นพี่น้องเข้าใจหรือเปล่ากินดื่มฉลองเที่ยวพี่น้องเอาอิทธิพลมาจากโลกหรือเปล่าพี่น้องครับพระเยซูบอกกับเราวันนี้เรากำหนดห้องเราไว้เรากำหนดห้องที่ตกแต่งไว้และเรากำหนดให้เจ้าทำพิธีนี้เพื่อระลึกถึงเราเราทำไหมมันไม่ใช่ออปชั่นมันไม่ใช่เงื่อนไขที่เราจะทำหรือไม่ทำมันคือคำสั่งที่เราต้องทำ วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่เป็นเทศกาลแห่งการปลดปล่อยที่องค์พระผู้เป็นเจ้าใช้ทั้งชีวิตเลือดและเนื้อของพระองค์ในฐานะที่เป็นพระผู้ช่วยพระผู้ไถ่รอดของเราทำเพื่อเราวันไหนถ้าพี่น้องไม่ยอมทิ้งความบาปขอเอาวันนี้ครับเป็นวันที่พี่น้องสัญญากับพระเจ้าว่าลูกจะทิ้งความบาปเป็นวันที่จะเริ่มต้นใหม่ที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่อีกระดับหนึ่งกับพระเจ้า ผมขอท้าทายพี่น้องคริสเตียนทุกๆคน อย่าละเลยวันศุกร์ประเสริฐ อย่าละเลยเทศกาลวันอีสเตอร์ มันคือวันแห่งการปลดปล่อยของพระเจ้าในชีวิตของเราทำให้มันมีเกียรติทำให้มันมีสง่าราศีเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใช้วันนี้เดินหน้ากับพระเจ้า เข้าสู่ดินแดนพระสัญญาของพระเจ้าอีกก้าวหนึ่งครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีครับ